ฝากอีกหนึ่งช่องทางพี่ด้วยนะครับ ก็จะเป็น Facebook Fanpage พี่เอกนะครับผมก็จะเป็น DinoYim เลยนะ ซึ่งแฟนเพจพี่เนี่ยก็จะมีรับ เอ เอฟ เค แบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Anime Fighter Anime Adventure นะครับ แล้วก็ All Star แล้วก็มี map อื่นๆนะครับ น้องทักเข้ามาสอบถามพี่ได้เลยนะครับผม แล้วแฟนเพจนี้เนี่ยก็จะมีพูดคุยหรืออัปเดตข่าวสารต่างๆนานานะ ซึ่งช่วงหลังๆมาอาจจะไม่ได้ลงถี่เหมือนเมื่อก่อนนะ แต่ก็ยังสามารถกดติดตามพี่ได้นะ พี่อยากให้มันแบบถึง หมื่น sub สักทีนะ เออ ตรงนี้นะครับผม ก็จะขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะครับผม อ่า ก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะปักไว้ให้ตรงใต้ลิงก์ description นะครับผม อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map Anime Dimension เนาะซึ่งวันนี้เราจะมาสอนฟาร์มเงินนะครับผมเพราะว่ามีเม้นต์หนึ่งนะครับเม้นต์มานะครับผมอ่าแล้วก็มีคนกดอ่าถูกใจถึง สาม คนเลยนะครับผมบอกพี่สอนฟาร์มเงินให้ได้เยอะหน่อยครับผมอ่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่จะมาอ่าเขาเรียกว่า เอ เอฟ เค สอนฟาร์มเงินแล้วกันนะครับผมไอวิธีการหลักการให้ฟาร์มเงินได้เยอะเนี่ยเดี๋ยวพี่จะบอก ในช่วงต้นคลิปแบบคร่าวๆเนาะส่วนวิธีการ เอ เอฟ เค ฟาร์มเงินนะครับมันมีหลายรูปแบบเนาะแต่เดี๋ยวพี่ใช้แบบที่พี่ใช้เป็นประจำนะครับช่วงที่ฟาร์มเงินเนาะว่าเออเฮ้ยฟาร์มแบบไหนแบบนี้แบบนั้นนะครับอันไหนโอเคกว่ากันนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องก่อนนะครับผมอย่างที่น้องคอมเมนต์เนาะฟาร์มแบบไหนให้ได้เงินเยอะที่สุดนะครับผมง่ายๆนะครับผมอย่างแรกนะเราต้องเติมโค้ดนะครับผมอ่าเพื่อทำอะไรครับ ได้ boost ครับผมอย่าง Grow และ Drop นั่นเองนะครับผมนี่คือสิ่งการ เรียกว่าสำคัญเลยในการฟาร์มเงินนะครับผมที่จะให้ได้เร็วขึ้นนะครับ อย่างที่สองนะครับเราจะเพิ่มเข้าไปอีกครับให้มันเร็วขึ้นนั่นก็คือการเติมครับ เติมเจ้า game pass drop นั่นเองนะครับผมอ่าโอเคเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับเนี่ยคือการ boost ที่แบบเราจะได้รับเงินได้เยอะที่สุดแล้วนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วต่อมานะครับวิธีการฟาร์มนะครับผมก็เราสามารถเล่น ห้อง ที่เราเล่นด่านล่าสุดนั่นเองนะครับผมอ่าน้องไว้ด่านไหนก็เล่นด่านนั้นนะครับ ซึ่งพี่จะตีให้แบบคร่าวๆพี่เล่นด่านสุดท้ายแล้วกันนะอืม และถ้าน้องแบบรู้สึกว่าเล่นแล้วจบด่านแบบธรรมดาเนี่ยอ่าโหมดธรรมดาก่อนนะ จบเร็วมากครับอ่า และแบบผ่านฉลุยอ่าน้องเพิ่มความยากให้กับตัวเองครับ นั่นก็คือเปิดโหมด hardcore เปิดโหมด hardcore เออนั่นแหละ พอเปิดแล้วนะครับผมน้องก็จะได้รับการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับผมอ่าและ ถ้าน้องตายเนี่ยน้องอาจจะต้องแบบเล่นตัวถัดไปเรื่อยๆนะอ่าอันนี้อาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าน้องเก่งผ่านเร็วนะครับ น้องจะได้รับเงินเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมพี่แนะนำนะครับว่าถ้าเล่นโหมด hardcore เกินสักสามนาทีไปเนี่ยพี่ไม่แนะนำแหละนะสามนาทีกว่าๆอะไรเงี้ยแบบเกือบเกือบสี่นาทีเนี่ยพี่ไม่ค่อยแนะนำนะแต่ถ้าสามนาทีต้นๆเนี่ยโอเคนะยังพอเล่นได้อยู่นะครับผม พี่ก็แนะนำประมาณนี้เนาะพอน้องฟาร์มนะครับผมน้องจะได้รับการ์ดมา อย่างแรกคือน้องจะได้เงินมาแล้วอ่าการลง story ทุกครั้งเนี่ยน้องจะได้เงินอยู่แล้วนะครับแล้วน้องจะได้รับการ์ดมา ซึ่งการ์ดนะครับมันก็จะมีระดับของมันนะครับผมจะมีตั้งแต่สีขาว สีเขียว สีม่วง สีส้มประมาณนี้ และถ้าน้องเอาการ์ดมาขายอ่ะจะสมมติพี่เอาการ์ดสีขาวมาขายจะได้รับถึงแสนแปดเลยนะครับผมต่อรอบนะอ่าต่อใบถ้าพูดถึงต่อใบอ่านี่ถ้าเป็นสีเขียวก็จะได้ สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับผมอ่ะก็จะแตกต่างกันเลยเนาะจะเห็นเนาะว่ายิ่งการ์ดสูงเท่าไหร่นะครับเราจะยิ่งได้เงินมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ง่ายๆครับก็เล่นด่านที่เรารู้สึกว่าเล่นแล้วจบเร็วได้รับการ์ดคุ้มก็เล่นไปครับแค่นั้นเองเนี่ยวิธีการฟาร์มเงินที่เร็วที่สุดละ มันจะไม่มีเร็วกว่านี้ละเออถ้ามีก็คือเติมแค่นั้นแหละ <laughs> ที่จะเร็วกว่าแค่นั้นเองครับผม ก็ฟาร์มมาเอาขายการ์ดวน loop อยู่เงี้ยแค่เนี้ยซ้ำๆไปเรื่อยๆครับสำหรับการฟาร์มเงินที่แบบมนุษย์เขาเล่นกันนะมนุษย์เออแต่เราเป็นสาย bot สาย เอ เอฟ เค นี่เออเดี๋ยวเราจะมาสอนกันนะครับผมซึ่ง bot เนี่ยจะมี สอง รูปแบบนะ bot ที่โดยการใช้พวก macro หรือ auto click อะไรประมาณนี้นะครับผมกับ bot ที่ปล่อยเฉยๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึง bot ที่ปล่อยเฉยๆที่ทางเกมทำขึ้นมาก่อนนะครับกดที่ Play นะครับผมแล้วก็จะมีคำว่า เอ เอฟ เค for Gem Rate Token อ่ะอันเนี้ยมันก็จะเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับ เอ เอฟ เค โดยเฉพาะ ซึ่งทางเกมเนี่ยก็ทำมาไว้ให้อยู่แล้วนะครับผมก็จะได้รับเงินได้รับ gem หรือโทเค็นอันนี้อยู่ที่เรา เราก็ไปเลือกมาแค่นั้นเองครับ เราจะได้รับเงินอยู่แล้ว แต่มันอาจจะได้น้อยนิดนึง แต่ก็ถือว่าได้นะครับ แต่ถ้าอยากจะได้เยอะเข้าไปอีกนะครับ ก็เติม วี ไอ พี ครับผมอ่ะเส้น วี ไอ พี ก็อยู่ตรงนี้นะ ก็จะ เจ็ดเก้าเก้า อาร์ นะครับ มันก็จะคูณเข้าไปนะครับผม แค่นั้นจบ นี่เขาจะเขียนเลยอัญมณีสองเท่านะครับสำหรับโหมด เอ เอฟ เค อ่ะต่อมาครับ อันนี้คือจบแล้วนะสำหรับเอ่อ เรียกว่าหลักการในการฟาร์มเงินที่เขาฟาร์มกันแบบปกติอ่ะเดี๋ยวต่อมาครับเรามาพูดถึงการฟาร์มที่พี่ใช้อยู่เมื่อก่อนแล้วกันฟาร์มให้ลูกค้าฟาร์มให้ตัวเองอะไรประมาณนี้ แต่เดี๋ยวนี้พี่ไม่ได้รับ เอ เอฟ เค แล้วเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มเอ่อเขาเรียกไงค่า ที่พี่มา เอ เอฟ เค อ่ะเออพี่รู้สึกว่าแบบ Anime Dimension เนี่ยร้านอื่นอ่ะเขาฟาร์มถูกมากถูกจนพี่รู้สึกว่าพี่สู้ราคาไม่ไหวพี่ก็เลย เออไม่รับละช่างแม่งไม่รู้ว่ามันรับกันยังไงแต่พี่ ไม่รับแหละนะครับก็ลองไปจ้างร้านอื่นเอาละกันนะครับผมอ่ะสำหรับ ที่พี่ฟาร์มนะครับผมน้องต้องหาโปรแกรมที่มันสามารถขยับเมาส์ได้ตามที่น้องใจต้องการหรือ ที่มัน fix ได้ว่าให้กดปุ่มไหนอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมน้องต้องหาโปรแกรมนั้นเข้ามาก่อนนะครับบนคอมเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเราพิมพ์เลย auto click auto macro อะไรก็พิมพ์ไปนะครับมันจะมีเนาะ เออซึ่งคลิปนี้พี่อาจจะไม่ได้สอนรายละเอียดลึกขนาดนั้นพี่คิดว่าหลายๆคนน่าจะทำเป็นนะครับผมเราก็จะมาเล่นโหมด Time Challenge นั่นเองนะครับผม ซึ่ง Time Challenge เนี่ยอ่ะแน่นอนครับเขาจะเขียนบอกอยู่แล้ว ทุกๆหนึ่งร้อยตัวครับเราจะได้รับหนึ่งรางวัลแน่นอนครับก็คือได้รับหนึ่งการ์ดอ่าถ้าพี่ตีไปใบต่ำสุดก็คือสีขาวได้แสนแปดละ และแน่นอนครับว่าเราสามารถลงได้ถึงแปดนาทีพี่ตีให้คร่าวๆครับสำหรับคนที่มีของพอสมควรก็คือแปดร้อย เจ็ดร้อย หกร้อยแต่ส่วนใหญ่ที่พี่ เอ เอฟ เค นะแล้วมันแบบมันมีพลาดมั่งอะไรมั่งจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยกับเจ็ดร้อยครับอ่ะก็แน่นอนครับแปดนาทีเนี่ยเราตีเป็นสิบนาทีกันสิบนาทีเนี่ยเราได้แน่ๆครับ คือหกใบอ่ะหกใบเดี๋ยวหยิบเครื่องคิดเลขมาให้ชมดีกว่าว่ามันจะประมาณไหนนะ เอ่อเครื่องคิดเลขอยู่เนาะ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู ขึ้นไหมเอ่ยเครื่องคิดเลข เนี่ยอ่ะก็ง่ายๆเนาะแสนแปดใช่ไหม อ่า คูณหกใบ นี่ครับตาหนึ่งก็คือหนึ่งล้านครับผม ก็คือแปดนาทีเราได้รับหนึ่งล้านแหละอ่าแล้วก็อัพสิบนาทีสิบนาทีเราได้รับหนึ่งล้านแหละเออซึ่ง หนึ่งชั่วโมงครับได้รับอะไรหกล้านอ่าพอได้รับหกล้านปุ๊บ แล้วคนปกติถ้า เอ เอฟ เค กันอย่างต่ำก็สิบสองชั่วโมงอ่ะสิบสองคูณ เอ่อหกอ่ะ เจ็ดสิบสองล้านนะครับก็คือง่ายๆครับ ครึ่งวันเนี่ยก็จะได้อยู่เจ็ดสิบสองล้านนะแต่ถ้าใครนะครับที่เปิดคอมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะก็บวกอีกเจ็ดสิบสองเข้าไป วันหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าล้านนะครับผมก็ง่ายๆเลยสำหรับการฟาร์มเงินแค่นี้เองครับผม อ่าเดี๋ยวเรามา พูดถึงวิธีการที่จะเอาตัวละครไป เอ เอฟ เค ในนี้ก่อนนะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่รู้นะว่าเฮ้ยพี่เอาตัวอะไรเข้าไปก็ได้เหรอไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่อยู่ดีจะเอาตัวละครที่แบบมี skill แต่ข้างหน้าอย่างเช่นอ่ะ ตัวอะไรเดียว <laughs> เอาอันนี้อ่ะกิลกาเมสครับที่มีแต่ skill ข้างหน้าพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับมอนที่อยู่ข้างหลังเราเราตีแล้วโดน damage เราตายนะครับผมอ่ามันจะทำให้เราเสียเวลามากเราต้องเล่นตัวละครที่มี skill รอบตัวครับผมอ่าเช่นตัวอะไรนะครับพี่จะยกตัวอย่างมานะหนึ่งตัวสองตัวก็ได้อ่ะก็จะเป็นลูฟี่ครับผม เกียร์ห้าตัวนี้มี skill รอบตัวตัวที่สองที่พี่แนะนำที่พี่ใช้อยู่สองตัวนะครับก็จะเป็นเอ่อ นักบวชหญิงเวอร์ชันมิโกะนะครับผมอ่ะที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นะก็จะใช้อยู่แค่สองตัวเนี้ยจบ ส่วนตัวอื่นเนี่ยมันจะมีพวก skill พุ่ง skill ไปข้างหน้าไม่ค่อยมี skill โดนข้างหลังนะครับผมแต่มันก็มีบ้างบางตัวที่เราสามารถใช้ได้อ่ะมันอยู่ที่อะไรด้วยการ์ดและของของเราเองนะครับผมอ่าแน่นอนครับว่าแต่ละคนอ่ะ ไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันใช้ได้มั่งแต่พี่แนะนำอย่าง ตัวหลักๆเลยของพี่ก็คือลูฟี่ครับ ตัวเนี้ยคือยังไงก็แบบวน loop skill ได้เรื่อยๆเล่นยังไงก็ไม่ตายครับเล่นโหมด Time Challenge เนี่ยพี่เล่นนะเพราะพี่มีดูดเลือดด้วยมันก็เลยไม่ตายนะครับผมอ่ะก็ง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไป test ให้ดูนะครับผมก็คือเดี๋ยวพี่เข้าไปข้างในนะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวก็จะกด macro นะครับผมอ่ะก็คือกด skill ลูฟี่ต้องบอกนะพี่จะใช้อยู่ skill แค่อ่า skill สองกับ skill หนึ่งนะครับผม skill สามใช้บ้างเป็นบางทีแต่ skill สี่เนี่ยไม่ใช้เพราะว่ามันทุบแต่ไปข้างหน้าครับ มันไม่ได้ทุบข้างหลังพี่ก็เลยไม่คิดว่ามันมันไม่คุ้มแล้วมันยืนไล่นานนะครับผมแล้วก็ skill awake แค่นั้นนะครับส่วน assist เออ assist อันนี้ก็ลืมพูดไปเลย assist จริงๆแล้วก็ตัวไหนก็ได้ครับอย่างเช่นเลนโกคุที่มันมี skill รอบตัวนะเลนโกคุ เอเรนอะอะไรกัน มีรอบตัวริวโกะอะ ริวโกะอยู่ไหนวะ อ่ะริวโกะเนี่ยที่มันมี skill วนอยู่รอบตัวรีวายอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่ง skill มันรอบตัวเออมันมีเยอะมากเว้ย skill รอบตัวนั่นแหละเอาพวกเนี้ยมาใช้นะครับผมเพราะว่าบางครั้งอ่ะตัวละครแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะวน loop skill ไม่ทันครับเอาตัว assist เข้ามาเสริมแต่พี่ก็แนะนำว่าเวลาตั้ง macro เนาะก็ให้กด E ไปก่อนปุ๊บ ประมาณสักสิบวิแล้วค่อยมากด R นะ delay ไว้ตั้ง delay ไว้เนาะมันจะได้วน loop skill ได้แบบเอ่อได้ทุ่นๆแต่แต่สำหรับของพี่รหัสพี่อย่างเงี้ยนะครับผมมันวน loop ทันอยู่แล้วก็กดแม่ง อี อาร์ พร้อมกันเลยนะครับแล้ว skill หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง วนเป็น loop ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็อยู่ที่คนตั้งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวซึ่งคลิปนี้พี่อาจจะไม่ได้ตั้ง macro ให้ดูมากมายนักเนาะอาจจะแบบย่อจอแล้วก็ทำภาพให้ดูว่ามันกด macro ยังไงนะครับผมอืมก็เดี๋ยวตัดมาให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคพี่ตัดมาแล้ว อันนี้พี่จะเปิดให้หมดเลยนะ ทั้งโปรแกรมอ่านหน้าจอ โปรแกรมนั้นโปรแกรมนี้ หลักๆมีอยู่สองอย่างที่เราต้องดูคือตรงนี้ อ่ะ คือตัวนี้นะครับ โปรแกรมนี้ แล้วก็โปรแกรมนี้ครับ อ่ะ ส่วนที่เหลือนี่พี่ เอ เอฟ เค ให้ลูกค้านะครับผม อ่ะ ก็สามารถเข้ามาที่ Time Challenge นะครับ กดเริ่มได้เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพี่จะ set macro ให้ดูด้วย อันนี้พี่ใช้ Auto Click เอ่อ by อะไรนะโปล่าอะไรสักอย่าง เดี๋ยวพี่แปะไว้ให้แล้วกันตรงคอมเมนต์นะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวใช้ให้ดูนะครับผมง่ายๆเนาะก็จะเป็นการแบบตั้ง macro นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถปรับเวลาได้สำหรับโปรแกรมเนี้ยซึ่งพี่จะปรับให้มันต่ำที่สุดเท่าที่มันจะทำได้นะครับผมอ่ะเราก็ตั้ง set macro เลยนะครับผมพี่มี skill หนึ่ง สองอ่ะเราก็กดไปด้วยอ่ะ test ก่อนตึ๊บอ่ะโอเค skill อี อาร์ นะครับผมมันก็จะวน loop ไปเลยนะอ๋อลืมลืมลืมเซต อ่านี่ อ่านี่ประมาณนี้ น้องๆ ถ้าโหลดมาใช้แบบพี่แล้ว test ก่อนนะครับผมว่ามันใช้ได้ไหม เพราะว่ามันได้บางเครื่องนะ พี่เห็นเขาพูดกันนะครับผม อันนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ อ่ะเนี่ยก็จะประมาณนี้ อ่ะแล้วเราก็ run เลยครับ เห็นไหมอันนี้พี่ไม่ได้กดเมาส์แล้วนะ ขยับเมาส์มันขยับเอง จะเห็นนะว่ามันกดเร็วมาก จุ๊บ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 เห็นไหม <laughs> เพราะถ้าพี่กดมันมันจะไม่เป็นเป๊ะแบบเดิมวน loop ซ้ำๆเรื่อยๆเนาะ พอเวลาน้องอยากจะเลิกเลิก เอ เอฟ เค สำหรับโปรแกรมเนี้ยก็กด เอฟ สี่ ครับ แค่นั้นเอง เออ เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะวน loop skill เนี้ย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่า แปด นาทีนะครับผมเราจะได้อ่าได้รับมอนทั้งหมดกี่ตัวนะครับผมเอ้ยได้การ์ดทั้งหมดกี่ใบพูดผิดนะครับผม อันนี้พี่เติมด้วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวขยับมานิดนึงให้ดูใกล้ๆหน่อย อ่าจะได้เห็นตัวเลขด้วยนะครับผมอืมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ อ่าเร่ง speed
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted.
So mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too.
อ่ะโอเค เห็นไหมตอนเนี้ยสิบเอ่อเหลือสิบกว่าวิแล้วนะครับ พี่ได้แปดร้อยตัวครับผมอ่ะก็อย่างที่พี่บอกเนาะว่ามีได้ตั้งแต่แปดร้อย เจ็ดร้อย หกร้อยอยู่ที่รอบที่เรา macro หรือว่ามีการ reset cooldown ต่างๆนานานะครับ นี่โอ้โหแถมได้รอบนี้นะครับผมได้การ์ดที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าไงอะที่เป็นสีส้มด้วยอ่าและอีกอย่างหนึ่งนะที่พี่ลืมเตือนหรือลืมบอกก็คือเอ่อ macro ตรงนี้ด้วยนะครับเอาไว้วน loop เล่นซ้ำๆซ้ำๆนั่นเองนะครับผมพี่ลืมพูดไปเนาะอ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการ์ดเนี่ยมันจะเต็มอยู่ที่สองร้อยกระเป๋าเนาะอ่าถ้าใช้เวลาฟาร์มเอาจริงๆแล้วนะครับพี่ตีให้สักหนึ่งร้อยแปดสิบใบอีกยี่สิบใบคือใบที่น้องเก็บไว้แล้วกันนะก็หนึ่งร้อยแปดสิบใบใช้เวลาประมาณร้อยเอ่อประมาณสี่ชั่วโมงครับสี่ชั่วโมงกระเป๋าน้องก็เต็มแล้วน้องสามารถเอามาออกมาขายก็ได้นะครับผมแต่ถ้าใครเซียนมากนักก็ลองไปตั้ง macro ใหม่นะครับผมอ่ะแล้วก็เอาออกมาขายได้ได้ได้ด้วยนะครับผมก็คือออกมาหน้านี้แล้วก็ไปขายแล้วก็กลับมาตั้งหรือเล่น challenge ได้อีกได้นะเออจริงๆมันมีวิธีทำนะครับแต่มันค่อนข้างเยอะครับพี่ไม่ค่อยอยากจะไปเจาะลึกตรงนั้นมากนักเนาะเพราะพี่คิดว่าหลายๆคนอะฟาร์มแค่สี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็เยอะแล้วนะเออสำหรับการที่จะได้รับเงินนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาขายดูกันนิดนึงก่อนไปนะครับผมนี่อ่านี่ดูสีส้มเนี่ยมาอะไรสี่แสนห้าครับผมอ่าสีขาวเอ้ยเดี๋ยวเราขอเช็คสีขาวก่อนเออใบแสนแปดทำไมสีส้มอ๋อสีส้มอ๋อพี่ไปดูสีส้มกับสีสีแดงเว้ยราคามันเลยต่างกันเนี่ยโอ้โหต่างกันเยอะมากเลยนะคนดู <laughs> อ่าเนี่ยดูอ่าสี่แสนเนี่ยรอบหนึ่งได้เป็นล้านนะครับผมอ่าเนี่ยสามแสนเนี่ยโอ้โหเกินแล้วมั้งเนี่ยเกินครับผมล้านห้าล้านหกบางตานี่สองสามล้านเลยนะอันนี้ก็อยู่ที่ดวงแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นแนวทางในการฟาร์มเงินนะเออซึ่งถ้าอยากให้ทำอะไรต่อเม้นไว้ได้นะครับผมอืมแล้วก็คลิปนี้พี่จะแปะไอข้อมูลต่างๆนานาวิธีการใช้เนี่ยไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเผื่อบางคนอาจจะแบบอืมพี่ผมไม่รู้ว่าอยากจะใช้โปรแกรมแบบพี่เลยอ่ะยังไงนะครับผมก็ลองไป search ดูได้นะครับผม